โอ้ อะไรวะเนี่ย แหลกมาก อันนี้คือเพื่อนๆผมเองนะครับผม เขาเรียกว่าไงอะ กักตัวนะครับ เพราะว่ามีผู้ไม่หวังดีที่จะมาทำร้ายร่างกาย โอ้โห พ่อกับแม่แหลกเลย <laughs> ชิบหาย ทำไมเป็นคนขอให้เล่นก็มาแล้วนะครับ ผมเล่นแล้วเกมนี้ เสียงมันจะเบาเกินไปหรือเปล่านะ ต้องเพิ่มเสียงขึ้นอีกนิดนึง โอ้โห แม่งโคตรแหลกอะ
How are you?
ดีตายแหละ <laughs> คนนี้ชื่อ
What's going on?
หำขาวนะครับ ส่วนคนที่นอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนั้นก็คือเขา เขาชื่อว่าหำชมพูนะครับผม เพื่อนอีกคนนึงไปไหนละ เอ่อ ส่วนคนนี้ชื่อ <coughs> ก็ที่นี่ก็มีเพื่อนตำรวจด้วยนะครับ เพื่อนที่เป็นตำรวจ เออ อุ๊ย อะไรอีกแล้วเนี่ย ใครเป็นอะไร ถึงเขาจะบอกว่าห้ามออกจากบ้านก็ตามเถอะนะ แต่ว่า ก็ออกไปดูข้างนอกก่อนแล้วกันเนาะ เอาอีกแล้ว เห็นข้างหน้าไหม มีใครมาตายตรงนี้อีกแล้วเนี่ย อุ๊ย ดูไม่ได้เลยอะ <laughs> แล้วดูไม่ออกด้วยว่าใคร อุ๊ย ตรงนั้นเพียบเลย เอ้า ตำรวจตาย ที่นี่ต้องมีการตีกันอย่างแน่นอนนะครับ โอ้โห แม่เจ้า มีไปยันนู่นเลยเหรอ เสียงเหมือนพี่ใกล้ตายแล้วอะ พี่ตายได้ยังเอ่ย ฟันดูสิ โอเค คนนี้ตายแล้วนะครับ หาคนนี้ตายยังเอ่ย โอเค น่าจะตายแล้วแหละนะครับ อุ๊ย ปืน อ๋อ เดี๋ยวลองวิ่ง เออ เฮ้ย ใคร ใครทำอะไร อ่า แหลกทีเดียว แหลกก็วิ่งก่อนสิ เฮ้ย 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 ใครวะ อุ๊ย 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 วิ่งก่อนครับ วิ่งก่อน เอาแม่งยิงกันละ เดี๋ยวเขาไปช่วย เอาน็อกละ คุณเป็นใคร เขียนตายแล้วล่ะ <laughs> อุ๊ย อันนี้ก็ยังยิงซ้ำ <laughs> โอ้ย มันตายแล้ว เออ หึ มันมาจากพวกเดียวกันหรือเปล่านะ ใครมันเป็นคนยิง อืม โอเค ตอนนี้มีอาวุธอะ สวมบทตำรวจแล้วตอนนี้ แล้วมันเอียงอาวุธทำไมวะเนี่ย นะครับ
เกมอะไร
GoreBox ครับ
โอ้คิดว่าแต่ พับจี Free Fire
<laughs>
ฟังก็คิดว่าเล่นเกมเดียวกัน
โอเค สงบลงแล้ว กลับบ้านต่อครับ อืม ตรงนี้เปิดได้ไหม ตรงนี้เปิดไม่ได้ แต่คือเข้าบ้านมาก็ไม่มีอะไรทำอ่ะ <laughs> มันคงจะดีกว่าที่ที่ออกออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย ดูดิ วิวทิวทัศน์ค่อนข้าง ค่อนข้างสวยเลยนะ เดี๋ยวเดินชมอะไรสักหน่อยก่อนนะ What the fuck เสียงอะไรวะ นี่สิ ริมหาดในอุดมคติ โอ้ทำไมมันวิ่งเลยวะ นั่งได้ไหม ฮะ เดี๋ยวๆมันจะยกอยู่ใช่ไหมอ่านั่ง อ๋อ นั่ง อะไรวะนะ เอ้า ของดีครับ ของดี น่าจะได้เวลาสนุก อุ้ย อุ๊ยอุ๊ยเหี้ยอะไรเนี่ย ตกใจหมด อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ประตูเปิด เดี๋ยวปิด อ่ะค่อนข้างแย่หน่อยแล้วนะ เอ้ย อะไรตกใจหมด เฮ้ย ทำไม ยิงทะลุเหรอ เห็นได้ไงวะ เดี๋ยวไปช่วยกันเดี๋ยวไปช่วยกัน เดี๋ยวผมเป็น เดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปดูข้างนอก ไหนๆเราก็มีปืนแล้ว กลัวทำไม เสียงใครหอบ เออ เดินบ้างไม่ต้องวิ่ง อุ้ย <laughs> มันสงบจริงๆใช่ไหม ถ้าไม่มีมาเรื่อยๆ แต่ เฮ้ย อะไรวะนะ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วเนี่ย อันนี้ก็ยิงช้าจัง อุ้ย เชี่ยน่ากลัวจัด วาร์ปใส่เลยเลย ยังอยู่ดีไหมอะ เพื่อนฮัลโหล โอเค เรียบร้อย พวกนั้นมันคนคุกไม่ใช่เหรอ เสื้อคนคุกเลยนะนะ ที่ยิงกับตำรวจแล้วตายเมื่อกี้ อุ้ย ตียับ ตียับเลย ตีกับตัวอะไรไม่รู้ เอา เดี๋ยวล้มจะล้ม เอา อืม เอา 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 เออ เอา เฮ้ย อะไร อะไรหนุ่ม ติดเชื้อแล้วเหรอ อันนั้นน่าจะติดเชื้อแล้วล่ะ โอ้ เฮ้ย ติดเชื้อ What the fuck โอ้ไม่นะนี่ค่อนข้างแย่เลยอ่ะ โอ้ยมันเห็นมันมันมันยิงมันยิงมันยิง โอ้ไม่นะ รู้สึกหิวเนื้อมนุษย์สุดๆไปเลย ฮะ ทันเหรอ คิดว่าทันเหรอ